สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาเบิงนะครับ ภาษาพื้นถิ่นอีสาน จานส้มนะครับ จานส้มต้นใหญ่นะครับ จานส้ม ดอกงามงามครับ เอาไว้ยำกิน ต้นนั้นติดฝักแล้วนะครับ จานส้มโอ้มืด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  ลงปลูกปี56เดี๋ยวมาเบิ่งของดีครับ ลงปลูกปี56นะครับ อันนี้จานส้มนะครับ อาจารย์เคยเอาไปชงชากินบ่
บ่
<laughs> ย่ำกินก็ได้เด้
นี่
ย่ำกินก็ได้นะครับ
เหลืองนี่ก็แม่นเหลืองเบิดนะแม่นเบิดบ่แม่นของ
มาเบิ่งของดีครับโอ้โหเหลืองอลามครับ จานเหลืองครับ ของอาจารย์ณรงค์นะครับ
สนใจติดต่อทางศูนย์วิจัย
ของ พิกัดตอนนี้อยู่ข้างศูนย์วิจัยเขาอุบลนะครับ อาจารย์เพิ่นก็ ยินดีต้อนรับนะครับให้มาชมได้มาถ่ายรูปได้นะครับ จานเหลืองครับงามงาม นี่จานส้มนะครับ จานส้มก็เริ่มไหว้แล้ว ตรงนี้จานเหลืองนะครับ ครับ จานเหลือง
ปีนี้ดกที่สุดเลย
ปีนี้ดกแห้งว่าท่านอาจารย์ว่า
เพิ่งติดปีแรก
ปลูกปี56 เพิ่งติดปีแรก
ครับปลูก 6ติดปีแรก
ปีแสดงว่าปีก่อนก็อาจจะออกบ่หลาย
ออกแค่สองสามช่อ
อ๋อปีก่อนออก 2-3 ช่อนะครับ
ปีนี้ออกทุกกิ่งเลย
เดี๋ยวนี้ออก ออกทุกกิ่งครับ ออกทุกกิ่ง
ไหล
เป็นแถวเลยนะครับ อาจารย์เล่าขยายพันธุ์โดยการเสียบยอดนะครับ เสียบยอดต่อยอดนะครับ
ได้มากิ่งเดียว
ได้มากิ่งเดียวท่าน
ด้วยฝีมือ
ด้วยฝีมืออาจารย์นะครับ อาจารย์ณรงค์นะครับ อาจารย์ณรงค์วิทยาลัยเกษตรอุบลหนองขอนนะครับ นี่ครับ เจ้าของสวน พี่พงพันธ์ว่าขอเบอร์อาจารย์เนี่ยวันนั้นเดี๋ยวผมส่งให้ครับ สนใจเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จะไปเอา ดอกจานขาวนะครับ บอกพิกัดอาจารย์ไว้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปเอามาเสียบยอดนะครับรอชมนะครับดอกจานขาว
แล้วก็หาสีชมพูไง
แล้วก็
ใครมีสีชมพูแจ้งด้วย
ใครมีสีชมพูนะครับ อาจารย์ว่าตามหามา10 ปีแล้วยังบ่ทันได้นะครับ ดอกจานสีชมพูนะครับ สวัสดีครับประจุมาเด้อครับเด้อพิกัดข้างศูนย์วิจัยเขานี่แหละครับร้านกาแฟอาจารย์ณรงค์นะครับ มาชมได้นะครับ
กำลัง top form เลย
กำลังสวยมากครับ มันจะเริ่มร่วงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ดอกแต่ว่าดอกตูมกระไรนะครับ เบิ่งดอกตูม
ไฟ
โอ้
อยู่นี่
ดูครับดูดกมากครับ ดกมาก
ออกที่โคนออก
ออกที่โคน <laughs> โอ้ย สวยครับ สวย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  สีเหลือง สีเหลืองนะครับ นี่ครับ เสียจากการเสียบยอดนะครับ
กำลังจะ
ปลูกปี56นะครับตอนนี้ก็อายุ
7 ปี7
จักปี
ปี
7 ปีนะครับ
หน้า8แล้วถ้าสมบูรณ์จริงประมาณหน้า 10หน้า10
7 เข้า8นะครับ ของผมก็เพิ่งเริ่มออกดอกปีนี้ได้อาจารย์ปลูกไว้ประมาณ6 ปี
ประมาณนี้แหละอายุ
ครับออกดอกละ แต่ว่าเป็นสีส้มอะครับ
ผมกำลังจะ ลองชำดูตอนนี้นี่
อ๋อนี่อาจารย์ว่าจะทดลองช่ำกิ่งนะครับ
ตัดกิ่งใหญ่ชำ ตัดกิ่งใหญ่ชำเลย
ตัดกิ่งใหญ่ช่ำ อุ้ยสวยมากครับสวยมาก
หลังจากมีตัดกิ่งใหญ่แล้ว
ผมมาสมงวยอาจารย์นะครับ แน่มาเบิงปาดว่าตะลึงเลยครับ บ่คิดว่าจะเจอลายวันนี้
ที่แรก
<laughs> โอ้สุดยอด
เคยเห็นแต่ต้นเดียวใช่ไหม
เคยเห็นแต่ต้นเดียวอาจารย์ต้นสองต้นนะแต่อันนี้เป็นสิบเลยนะครับ ก็ออกดอกแล้วก็มี โอ้กิ่งสวยนี่ งามครับงาม อลังการครับ อาจารย์ บอกวิธีว่าเสียบต่อนะครับ
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวท่านอาจารย์ว่า
ขอให้เลือกยอดที่สมบูรณ์
ครับ ขอเลือกยอดที่สมบูรณ์นะครับได้เลยท่าน
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็อีกสายพันธุ์มาจากอีกที่หนึ่ง
โอ้นี่ก็เหลืองขึ้นบ่ครับอาจารย์ เหลืองอีกสายพันธุ์
เวลาเราอยากได้พุ่มมากเนี่ยให้เราทำอย่างนี้นี่
นี่ครับวิธีการทำพุ่มนะครับอาจารย์ว่า สกิด
ให้มันขึ้นมาก่อนตัดไว้
ให้มันขึ้นมา แล้วก็ตัดนะครับให้มันโป่งใหม่นะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวตำแหน่งไหนก็
นี่ครับ นี่ต้นสีส้มนะครับแต่ว่านี่ยอดเป็นสีเหลืองนะครับมาเสียบยอดใหม่
อ๋อไอตัวนี้โค่นสมอยู่ข้างล่างพูน
โอ้โคตรสมอยู่ลางเลย
ครับอยู่ข้างล่าง้
โอ
นี่สายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ
อยู่นี่มีมาจากสองที่
อาจารย์ส่วนมากอาจารย์เพิ่นจะหามาจากต้นตอที่ว่า แนมเห็นนะครับบนว่าเขาว่านะครับ
<laughs> ต้องเห็นกับตาเท่านั้นที่เอา
ต้องเห็นกับตาต้องเห็นดอกกับตานะครับโอ้
ครับผม อย่างนั้นไม่เอา
ครับนี่สวยมากครับ โครงการว่าจะขุด บอนคายบ่ครับอาจารย์
ก็คิดอยู่แต่ว่าอยากจะทำปริมาณปีนี้แหละตั้งใจว่าจะเปลี่ย
อ๋อให้ปริมาณเยอะๆก่อน
นยอดเอาไปลงสวน
ครับผมโอ้ครับ
จะเปลี่ยนยอดกับพ่อเมล็ด
เดี๋ยวอาจารย์จะเพาะเมล็ดแล้วก็ ช่ำนะครับ ช่ำแล้วก็ต่อยอดนะครับ
เปลี่ยนยอด
เปลี่ยนยอดนะครับ
มีเห็นบอมาปักโลกติดแล้ว
นี่เริ่มติดฝักเดี๋ยวจะเวลาติดฝักเดี๋ยวผมจะเข้ามาหาอาจารย์ครับ <laughs> โอ้ฝักสวยมากครับ สวยครับสวยสวยสวย อลังการครับผมงวกมาเห็นโว้ย ป้าผมตุจนตะลึง <laughs> งามครับงาม
ไม่คิดว่ามันจะมี
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ไงอาจารย์ เอ๊ะอะไรเหลืองๆวะหันมาป้าที่โถ งามครับ จานเหลืองนะครับดอกจานเหลือง
บานบาน
ของหายากครับ โดยอาจารย์ณรงค์นะครับ
มันมีอยู่แต่ริมถนนแต่ก็มีไม่เยอะ
ครับ
ตอนนี้ก็ตัดกันหมด
เขาตัดเขาบ่เห็นคุณค่ามันเนาะอาจารย์เนาะ เขาก็คิดว่าแต่มันเป็นแบบอย่างไรดอกจานส้ม
นี่จะบอนออกเลยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ต้นใหญ่นะ
ครับ
ยอด ที่แรกก็ยอดเหลืองเหมือนกันแต่ว่ายอดเหลือง
แต่ว่าเขาเป็นดอกสากว่าไอ้สีสมเนาะครับเนาะ สีสมจน
เป็นตากว่า
ติดฟักล่ะสีสมเริ่มร่วงแล้วนะครับ เริ่มร่วงแล้ว งามครับ
มีคนเขามาชมหลายบ่
โอ้ลายอยู่ครับ
<laughs>
<laughs> ลงในกลุ่มพันธุ์ใหม่นะครับ
อ๋อโอเคลงไป
ครับ คนมักปลาใหม่มักต้นใหม่นะครับกลุ่มนี้ อุ้ยดอกเป็นนานๆเนี่ย เอาไปเฮ็ดชากินมึงนี่
มันออก เราไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกตามกิ่งตามอะไรตามนี่
ครับนึกว่าจะออกแต่ยืดยอดเนาะ
ออกทุกตาเลยทุกตาของตาใบอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันจะเปลี่ยนเป็นตาดอกหมดเลย
สำหรับที่เขามาชมใหม่นะครับนี่เป็นดอกจานเหลืองนะครับ ดอกจานเหลืองโดยการเสียบยอดนะครับ เริ่มจาก1ยอดต่อออกไปเรื่อยๆนะครับเสียบยอด2ยอดขยายไปเรื่อย โอเคนะครับผม สำหรับมื้อนี้กันลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอของดีๆงามๆจะเอามาให้ชมใหม่นะครับ สวัสดีครับ